อ่าคราวที่แล้ววันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องใหม่นะคะ การใช้ตัว เอส เอช นั่นเองนะคะ หรือการออกเสียงชชเนาะให้ให้มีลมออกมานะคะ ออกเสียงชนะคะ เอส เอช นะคะชอ่ามาดูคำแรกนะคะอ่าคำว่า sheep อ่า sheep S H double E P นะคะ sheep มีเพอข้างหลังด้วยนะคะ เพราะว่ามีตัว P เนาะ sheep แปลว่า แกะนะคะอ่ะมาดูคำต่อไปเนาะคำว่า ship ship อ่ามีเพอข้างหลังด้วยนะคะ เพราะว่าตัว P ลงท้ายเนาะอ่ะข้างหน้าเป็นเชเชใช่ไหมก็เป็น ship ship ก็คือเรือสำราญนั่นเองนะคะ แปลว่าเรือเนาะอ่ะอันดูคำต่อไปนะคะคำว่า shop คำว่า shop S H O P shop ก็คืออ่าเขาเรียกว่าอะไร shop ก็คือร้านค้านั่นเองนะคะ ร้านค้าเนาะอ่าอันต่อไป number four shirt อ่ามีตัว T ลงท้ายเราต้องออกเสียงเถอะเถอะข้างหลังด้วยนะคะ shirt shirt S H I R T shirt แปลว่าเสื้อเชิ้ตนะคะ เสื้อเชิ้ตเนาะที่มีกระดุมข้างหน้านะคะ แล้วก็เป็นเสื้อคอปกประมาณนี้นะคะ เขาเรียกว่าเสื้อเชิ้ตเนาะอ่ะ number five shoes shoes อ่า shoes จริงๆแล้วเนี่ยต้องมี s ข้างหลังด้วยนะคะ เพราะว่ามีสองข้างเนาะ ต้องใส่ต้องเติม s ให้เขาด้วยนะคะ shoes S H O E S เนาะ shoes นะคะ แปลว่ารองเท้านะคะอ่ะ number six number six สวัสดีค่ะน้องนัทลินี น้องฟ้านะคะคำว่า shell shell อ่าข้างหลังเป็นตัว L นะคะ เพราะฉะนั้นห่อลิ้นนิดนึง เอาลิ้นไปแตะเพดานข้างบนนะคะ เพดานปากข้างบนนะคะ เอาปลายลิ้นเนาะอ่าคำว่า shell อ่าแล้วก็เอาลิ้นเนี่ยไปแตะข้างบนเบาๆนะคะ shell เนาะแปลว่าเปลือกหอยนั่นเองนะคะเนาะ shell แปลว่าเปลือกหอยนะคะ ทีนี้มาดู เขาจะให้เด็กๆเติมคำศัพท์ลงไปนะคะอ่ะเติมคำศัพท์ลงไปไหนข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งเนี่ยเติมตัวอะไรหายไปเอ่ย ตัวอะไรหายไปเด็กๆไหนลองพิมพ์มาบอกพี่ปาสิน้องตัวอะไรหายไปเอ่ย อ่า ตัว S กับตัว H นั่นเองนะคะ เนาะ อ่า ก็จะกลายเป็นอะไร This shop sells shoes นะคะ This this shop sells shoes นะคะ แปลว่าร้านนี้เนี่ยขายรองเท้านะคะ โอเค อันต่อไป number two นะคะ ก็เป็นอะไรเหมือนกัน S H เหมือนกันนะคะ จะอ่านได้ว่า This shop sells shirts เนาะ This shops This shop sells shirts นะคะ ก็คือร้านนี้เนี่ยขายเสื้อเชิ้ตนะคะ อืม ร้านนี้ขายเสื้อเชิ้ตนะคะ น้องภูสักกริน โอเคเนาะ ข้างล่างข้อที่สามล่ะ ข้อที่สามตัวอะไรหายไปเอ่ย สวัสดีครับออโต้ข้อที่สามตัวอะไรหายไป ก็เป็นตัว S H เหมือนกันใช่ไหมคะ อ่า น้องนิสลีนเสร็จแล้วนะคะ อ่ะก็เป็น this shop sells shells นะคะ ก็คือ อ่า ร้านนี้เนี่ยขายเปลือกหอย อ่า มีจังหวัดไหนบ้างที่ว่ามีเปลือกหอยเยอะๆเนาะ เขาก็จะขายพวกเป็นพวกโมบายใช่ไหมคะ เอาไว้ห้อยๆเนาะ เอาเปลือกหอยเนี่ยมาทำนะคะ แล้วก็ก็จะดังกึ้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 งใช่ไหม อ่ะ ทีนี้ number four number four this shop sells sheep อ่า this shop sells sheep นะคะ ก็คือ อ่า ที่นี่เนี่ยมีขายแกะนะคะ อ่า ขายแกะเนาะ แต่ลักษณะนี้เหมือนไม่น่าขายเนาะ เหมือนเลี้ยงเลยนะคะ อ่ะ เขียนลงไป ใครเขียนเสร็จแล้วกดหนึ่งลูก เขียนไปในหนังสือเลย ใครเขียนเสร็จแล้วกดหนึ่งค่ะเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่งเนาะ โอเค โอเค รอเพื่อนแป๊บหนึ่ง วันนี้ไม่เยอะนะคะ วันนี้มีไม่เยอะลูกโอเค ส่วนใหญ่เสร็จแล้วนะคะ น้องนิสรี น้องอ่างเปา น้องเอิง เสร็จแล้ว น้อง น้องหยกเสร็จแล้วนะคะ อ่า แล้วคนอื่นนะ ออโต้เสร็จยังลูก ออโต้เปิดหนังสือหรือยังอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูนะคะ มาดูหน้าต่อไปที่ปาจะให้ทำเนาะ ก็คือหน้าที่เท่าไหร่เนี่ย หน้าที่ แปดสิบสาม นะคะ เขาบอกว่าให้ draw นะคะ draw a pet you have got or a pet you want and write about your pet นะคะ ก็คือให้เด็กเนี่ยวาดรูปสัตว์ อ่า วาดรูปสัตว์เลี้ยงนะคะ ที่เด็กมี หรือว่ารูปสัตว์เลี้ยงที่เด็กๆอยากได้นะคะ อ่า มาคนละหนึ่งรูปหนึ่งชนิดนะคะ แล้วก็อธิบายเขาข้างล่างด้วยเนาะ อ่า หน้าที่ หน้าที่ แปดสิบสาม ค่ะ แปดสิบสาม ลูก อ่า ทีนี้มาดูของพี่ปานนะคะว่าพี่ปานมีอะไรบ้างเนาะ อ่า พี่ปาก็เด็กๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วใช่ไหมคะ พี่ปาเนี่ยมีนกแก้วใช่ไหมคะ อ่า นี่นกของพี่ปาเนาะ อ่า มีนกแก้ว อ่า อ่า เด็กๆก็อาจจะวาดลงไปก็ได้นะคะ เนาะ วาดลงไปเลยหรือว่าจะไปปริ้นรูปแล้วก็มาติดก็ได้นะคะ อ่า แต่เขาบอกว่าให้ draw เนาะ พยายามวาดนะคะ วาดเองดีกว่านะคะ จะน่ารักกว่าเนาะ อ่ะ ทีนี้มาดูนะคะ เขาบอกว่า this is my pet ก็คือนี่คือสัตว์เลี้ยงของฉันนะคะ อ่ะ มาดูว่าเป็นเขาเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะคะ ถ้าเป็นของพี่ปานเนี่ยเป็นนกตัวผู้นะคะ ตัวผู้เนี่ยเราจะใช้คำว่า his เนาะ อ่ะ พี่ปานก็วงกลม his ใช่ไหมคะ his name is salmon นะคะ อ่า นกพี่ปาชื่อแซลมอนเนาะ อ่า ชื่อแซลมอนนะคะ <laughs> อ๋อ ชื่อเหมือนเด็ก ชื่อเหมือนเด็กๆในห้องนี้เลย ชื่อแซลมอนเหมือนกันเลยนะคะ อืม นกพี่ปาชื่อแซลมอนนะ ที่พี่ปาพี่ปาตั้งชื่อแซลมอนเนี่ยเพราะว่าพี่ปาชอบกินแซลมอนนะคะ <laughs> แต่ไม่ได้อยากกินนกเนาะ อ่ะ ทีนี้มาดู อ่ะ เขาเป็นผู้ชายใช่ไหม เพราะฉะนั้นเลือกเขาว่า he นะคะ อ่ะ ถ้า she เนี่ยก็เป็นตัวเมียใช่ไหมคะ he like to fly around my room นะคะ พี่ปาเขียนว่า อ่ะ เขาเนี่ยชอบบินเนาะ ชอบบิน ชอบบินไปรอบๆห้อง ห้องของฉันนะคะ ชอบบิน ชอบบินอยู่ในห้องเนาะ ทีนี้เด็กๆมาดู เด็กๆเปิดไปหน้าที่ เปิดไปหน้าที่ เจ็ดสิบเจ็ด เร็ว ที่เป็นเพลงเห็นไหม หน้า เจ็ดสิบเจ็ด ที่เขาบอกว่า อะไรนะ My dog likes to go for a walk go for a walk ใช่ไหมคะ อ่าหมาของฉันเนี่ยชอบเดินเนาะ อ่า เอามาพี่ปาพี่ปาก็เอามาจากนี้แหละ ใช่ไหมคะ อ่า มาดูหนู หนูบอกว่า my hamster likes to run on its wheel นะคะ ชอบวิ่งในกรงล้อ เนาะ อ่า ถ้าเด็กๆก็วาดเลยนะคะ แล้วก็เขียนตามหน้า เจ็ดสิบเจ็ด เลย เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด เนาะ ใครวาดหมาก็เขียน อ่า นี่ likes to อะไร likes to walk ก็ได้ likes to play likes to hop ก็ได้ hop h o p นะคะ กระโดดเนาะ เหมือนกระต่ายใช่ไหมคะ อืม ประมาณนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะให้เวลาไปทำอันนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวมีการบ้านนะคะ การบ้านหน้า ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ลูก ง่ายๆนะคะ ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบสี่ อ่ะ เปิดเลย เปิดก่อน เปิดก่อน เปิดหนังสือ workbook ก่อนเร็ว เปิดหนังสือใน workbook หน้า ห้าสิบสี่ ลูก เขาบอกว่าให้เด็กๆเนี่ยโยงเส้นใช่ไหมคะ โยงเส้นเนาะ โยงเส้นแล้วก็เขียนนะคะ เอ้ย โยง โยง โยงเส้นเฉยๆนะคะ มีคำว่าอะไรบ้างเนี่ย มี sheep ใช่ไหม chip chop shirt shoe shell นะคะ อ่ะทีนี้หน้า ห้าสิบห้า หน้า ห้าสิบห้า เนี่ย อ่า คำแรกเนาะ เด็กๆก็ไปหานะคะ มีอยู่ในหนังสือเนาะ อ่ะ ซี เอช คำว่าอะไร คำว่า อะไรลูก chips ใช่ไหม chip อ่ะ ทำสองหน้านี้เนาะ เดี๋ยวให้ไปทำนะคะ ใครมีอะไรสงสัยไหมคะ เดี๋ยวป้าให้เวลาไปทำเนาะในในเล่ม Student Book ด้วยนะคะ ที่เป็นรูปให้วาดรูป รูปสัตว์เลี้ยงนะคะ เนาะไปทำด้วยแล้วก็หน้า ห้าสิบสี่ ห้าสิบ ห้า ด้วยนะคะ ใครมีอะไรสงสัยก็ทักมาถามได้ เนาะ โอเค เดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็มาขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ